สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทำคลิปโปรโมทร้านตัดผมสไตล์คุณนะครับ ซึ่งร้านตัดผมสไตล์คุณนี่เป็นร้านที่อยู่หน้าบริเวณหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ด้านนี้เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ มาถึงหมู่บ้านเอื้ออาทรก็มองมาทางขวามือครับ จะเจอร้านตัดผมของผมเองนะครับ ซึ่งวันนี้ จะมาคุยกันถึงเรื่องการให้บริการตัดผมฟรีนะครับสำหรับนี่ครับนักเตะค้างคาวไฟนะครับ สำหรับนักเตะค้างคาวไฟทุกคนนะครับ ที่อยู่ในทีมของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ มาใช้บริการก็ได้นะครับ ฟรีนะครับ ฟรีตลอดนะครับ ตลอดชาติเลยครับ ก็สำหรับ ใครที่ จะมาตัดผมนะครับ ก็แนะนำว่าให้โทรมาจองก่อนนะครับสำหรับ เอ่อเบอร์โทรของที่ร้านนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ สามหนึ่งสาม ศูนย์เก้าเก้าแปด นะครับ ก็โทรมาแล้วผมก็จะจองคิวไว้บนกระดานนี่นะครับ จองคิวไว้ให้ก็มาตัดตามคิวกันได้เลยนะครับ แนะนำนะครับก็กรุณาโทรจองนะครับ ถ้าไม่โทรจองก็จะไม่ได้ตัดนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ สามหนึ่งสาม ศูนย์เก้าเก้าแปด นะครับ มาเจอกับช่างแอมกันได้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นแฟนคลับทีมค้างคาวไฟนะครับ ก็วันนี้ ก็เดี๋ยวจะไปดูเหมือนกันนะครับ ประมาณช่วงเย็นๆนะครับ สี่ห้าโมง เอ่อ ได้ข่าวว่าเปลี่ยนเวลาเป็นหกโมงแล้วนะครับ ก็มาตัดกันได้เลยครับ ให้บริการเต็มที่ครับ แล้วฝากไปถึงแฟนบอลนะครับ ไอ้แฟนแฟนคลับค้างคาวไฟทุกคนนะครับ ถ้าอยากตัดผมฟรีนะครับ ไม่ยากครับ ก็เข้าไปสมัครเป็นนักเตะในทีมนะครับ แล้วก็จะมาได้ตัดผมฟรีกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้ามาแจกแจงกันอีกนะครับ ก็เชียร์กันต่อไปครับค้างคาวไฟครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ถ้าแพ้ก็ ไม่แปลกครับถ้าชนะแปลกครับ เดี๋ยวเจอที่สนามครับบ๊ายบาย